สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เอมาขุดเผือกอยู่ที่หนองปรือนะคะ วันนี้หัวใหญ่นะคะ ต้นใหญ่ด้วย เผือกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูสิต้นเบ้อเริ่มเลย ต้นสวยหัวสวย ไอ้หน้าหนึ่งว่าได้กี่ร้อยวะดูสิ
น่าจะประมาณ200
เฮ้ยได้200เหรอ ไม่กว่าเหรอ
น้าผมนะเดียวนะ200 70
กว่าสิ
ได้ประมาณ300ได้อยู่
310หน้าก็3 ตัน
นี่แหละมันตอไก่ๆนี่แหละลูก
ต้นใหญ่ดีเนาะ
แล้วเอาไปให้ต้นอยู่ ต้น
ถ้าเราทำไอเนี่ยก้านเผือกดองอะทำขายถ้ามีคนซื้อนะหลีน่าทำเนาะ
ทำอะไร
ก้านเผือกดองไง
เจ๊ทำไปแล้วรอบหนึ่งไม่ใช่เหรอ
<laughs>
เอง
เจ๊งไปแล้ว
ทำก้านเผือกดองขายอะถ้ามีคนซื้อน่าทำ
อร่อย
เอาไปต้มหมูเหมือนในเนี่ยผักกาดดองอะ เอาไปผัดก็ได้นะ แกงส้ม แล้วก็อะไรวะแกงกะทิ เนี่ยก้านสวยอะต้นสวย
โหเมื่อวานนี่โคตรร้อนเลย
ร้อนจริงๆ เนี่ยต้นสวยมากเลย
นี่ที่ไงโซลาร์หลุดเหรอ เซ็ตเลย
ตูดผุอีกแล้ว โอ้ล่องไอ้เบนหัวใหญ่ว่ะ โอ้ โหบัลลุ่มเลยเนี่ย โอ้ ล่องเบนหัวบัลลุ่มเลยอ่ะ
ใหญ่มาก
เนี่ยดูสิ จัมโบ้อ่ะ
ปวดแขนหรือวะ
มีแต่จัมโบ้ทั้งนั้น
มันผู้นำเลยวันนี้
วันนี้จัมโบ้นำ ให้เจ้าของไร่เฮงๆรวยๆนะคะ ไอ้ฝน มือดีวะจับได้เบอร์ร่องใหญ่อ่ะเนี่ย ดูสิเนี่ย โอ้ใหญ่ทั้งนั้นเลย เนี่ย จัมโบ้สวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยหัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ดูที่มือที่นี่สิ
ดูดิ
ใหญ่มาก
กล้ามขึ้นเลยวันเนี้ย
ใหญ่จริงๆ จัมโบ้ มือดีไว้ได้ใหญ่
ของเบิร์ดก็ใหญ่
ใหญ่ทั้งแปลง
อะไรพี่อันไหนใหญ่
เปลือก
ใหญ่ทั้งแปลงเผือกแปลงนี้ ถ้าราคาดีๆนะอู้ได้หลายตังค์
เนี่ยเราต้องแก้มัน
ได้เลย
อย่าปล่อยให้มันจะลื่น
ฮะ
อย่าปล่อยให้มันจะลื่นนาน มันได้ใจ
ฮาร์ดนี่คือ ฮาร์ดได้ดิ
ครับเอาสปอนเซอร์ถึงน้ำเขียว ครับเอ้ย เอาสปอนเซอร์ถึงน้ำเขียว ไม่ได้เอาน้ำเขียว
อะไรก็ได้
ถ้าไม่เอาไปแลกนะแก
มาแลกก็ได้ 34
ร้อนจังเว้ย เอ้าเอามีดไว้ไหนวะนี่
38
ไหน400นั่งก่อน
รีบรีบเอง
กูกดตรงยุบลีกอะเมื่อคืน
มันก็เหมือนผม
เป็นหัวหน้าลีกเนี่ยวะใครได้ใครให้เป็นหัวหน้าลีก
เขาออกกันหมด ใช่กันปะ
เดี๋ยวก็จะมา
ลืมมันนะ ไอ้จ้อยเลยนะ
เอามาเลย
อ๋อเองวาง นี่มาแล้ว ได้ตั้งใจหรอกบ้านตะมานี่ลังคานี่กี่แผ่น350แผ่นแผ่นละเท่าไหร่
แผ่นละ100 กว่าบาท
แผ่นละ100 กว่าบาทไอโอ๊ตคิดไป
30,000 กว่าพี่
30,000 กว่าเฉพาะไอ้
ค่าแรงนะเฉพาะค่าแรง
เฮ้ยไอ้ลังคา
ไม่รู้ว่าเท่าแก่ก็ไม่กล้าทำ คนไม่มีงาน
ไปเมาเลยพี่ไปเมาเลย
พี่เบอร์เป็นช้าง
ถ้ายาวเลยปะ
เออท่อยาวเลย เอาไม้ออกก็ทับ
ยาวมาเอาดิ
จะได้ไปเรียนห้อง ค่อยแล้วได้โยนขึ้นข้างอ่ะ โอ้โห
เอกเอกเอก
ยาวไปเลยยาวไปเลย
เลยเลย
ไอ้กูอีกแล้วเหรอ
ผมก็พอแล้วนะครับ
โอ้
ผมก็พอแล้วละ
ไหวเลยเว้ย มึงดิ
นี่เอามาใกล้นี่
แกชูตัว เดี๋ยวอยากชูเนี่ยเหรอ
แต่มาพรุ่งนี้จะได้ไหม
ได้
ไป สบายรู้ตัว
ได้อยากชูเนี่ย มึงไง มึงชูดิ
ไออิงเก็บไอ้นี่สิ
ลื้อเข้าไป
เก็บเผือกใส่ถุงเนี่ย
ลื้อ
เก็บถุงกันด้วย
อะไรพวกนี้คนจีน
เดี๋ยวไว้รวมพรุ่งนี้
ดีกว่าพี่ว่า
ต้น
แล้วก็เอาร่มมากางเอา พี่ไม่ไหวแล้ว
ใครเป็นคนจีนครับมาลื้อนะครับ
เด็กเด็ก
จะไม่วะหรือเต็นท์เหรอ
เต็นเนี่ย
ลื้อไปเลย มาแรงดีว่ะเฮ้ย
มึงฟังไหน
เฮ้ยวัยรุ่นมาดูเท่าเขาโยนเนี้ย อุ้ย ของแท้ว่ะตามทุ่ง
โอ้ยแรงด้วยเว้ย
โยนใส่หน้าผมเลย
เฮ้ย
มา
เอาถุงมาเปลี่ยนเลย
ต้องหัว
มาเยอะ มาครับ เดือดร้อนอีกแล้ว
ตามทุ่งแตก
รอดล่างผ้าตัว
วันล่าง
จับอะไรล่างผ้า
เอ๊ะ จะมาแรงดีว่ะ
ตะมาต่อไปตะมาชูนะ
แกห้ามอะไรฟังโยนห้าม
ได้
ดู
กินอะไร
ถนัดไม่ใช่
กินอะไรมาเนี่ย ห้อยคม
หอยคม
ผมกินทุกวันไม่มีแรง กิน
บนบนนี่คาบคาบนบน
ต่อไปดูคลิปก็ไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้โห
มันดูถูกดิดูถูกมันจะ
จัมโบ้ทั้งนั้นนะคะ
ต่อไปจะเอาให้เป็นตัวชูดแล้วเนี่ยตัวคนเนี้ย
แรงดีนะ
จัมโบ้ทั้งคัน
อัพเป็นตัวชูดเลยนี่
อย่างเงี้ย
มองอย่างนี้ มองอย่างนี้
ของงาน
เอาให้ตะแก่เลย
คลิปนี่เอา เฮ้ยทำเป็นในแปดเหลี่ยมดิ
ไหนกัน
ทำเป็นแปดเหลี่ยม
ก็เจออะไร ตั้งทำตรงจากสดๆจากอะไร
เขาพูดไม่ได้วะ เขาปี ช่วยกูด้วยเฮีย ช่วยกูด้วยดิ
ไม่เหนื่อยงานเหนื่อยแดด
ตรงไหน หายเลย
หายแล้ว